Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะฮะที่ชื่อว่า Arena of Dungeon Challenger นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นเกมแบบว่าแนว เขาเรียกว่านะแนว roguelite action นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้เขามีให้เล่นในส่วนของมือถือ Android นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะมาเขาดูเดี๋ยวเรามันจะเดี๋ยวผมขอมาตั้งค่าภาพแป๊บหนึ่งโอเค ปิดเสียงเอฟเฟกต์คอมบง combat โอเคเกมนี้มีแค่ ภาษา อังกฤษนะท่านผู้ชมนะ มาเว้ยคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆไป let's go มุมมองจะเป็นแบบด้านบนนะท่านผู้ชมนะ แนวจะคล้ายๆกับเหมือนกับ Hades นิดหน่อยนะท่านผู้ชม เอาดิ แล้วก็มีความเป็น MOBA นะ เป็น MOBA roguelite นะท่านผู้ชมนะอันนี้ หยอ เอาเว้ยเอาเว้ยโคตรเติงโคตรเติง นี่มีให้เลือกตัวละครด้วยนะ ไปคนดูเดินไปครับ dodge หยอสวย เอาสิบากะ นี่แน่ มาสิครับ มาสิครับ skill ไปก่อน ใจ เธอมีอาการนี่มีให้เลือกนะ click to อ๋อโอเค เก็บของครับคนดู นี่เป็นความ roguelite มีการ roguelite นะ เราเลือกของที่จะใช้ในการต่อสู้ passive อะไรพวกนี้นะ passive attack damage โอเค ตัวนี้ละกันคนดูนะ เลือกสักอันนึง สวยมา ลุยกันต่อ ไอ้หนุ่มดาบไฟ นี่นี่นี่ ย่อย่อย่อ มาสิมาสิ โหดาบไฟโคตรเท่คนดูโคตรตึงอ่ะ มาดินี่แน่สวย ล่ำเลยครับ มาดิจ๋อ โจมตีปกติโคตรโหดคนดู มาดิมาดิสวยครับ ราชาบิน นี่อะไรต่อ โอเคโอ้ย50สาบก่อนเลยครับสวย เก็บของ เอาดิ อัญเชิญตัวมาช่วยครับโอ้โหแทบมองไม่เห็นเลยนะคุณดูนะตอนนี้ ของครับสวย skill หน่อยมาดิ มาดิ ฮ่า วับชวับชเวบมาคนดูเมื่อกี้นี้ คืออะไรวะ เฮ้ยเจอกับบอสใหญ่
这就是我的心魔。
มาดิ เอาดิสวยบอสใหญ่เหรอ บอสใหญ่เหรอสวย ล่ำดิล่ำดิ เก็บกล่องครับสวยนี่คืออะไรวะ unlock โอ้นี่ ถ้าเป็นสีส้มอย่างนี้น่าจะ skill ultimate นะ restore ก่อนสวยล่ำเลยครับมาดิอ๋ออัญเชิญครับ บอสใหญ่เหรอไอ้บอสใหญ่ไก่ย่างแกโดนฉันแน่ สับสับโดด <coughs> เรียบร้อยครับ ตุยเย่ไปดีครับน้องยาฮ่า อันไหนต่อ เก็บของก่อนละกันเก็บของกดฝั่งซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหของโคตรเยอะ อิ่ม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 คนดู ไปฮะช็อตนี้กดเข้า teleport warp ก่อน
邪魔外道，不值得同情。
Easy yeah very nice คนดู ไป นี่อันนี้ออกมาหน้าล็อบบี้นะท่านผู้ชมนะ คืออะไรเนาะนี่ อ๋อ log in today นะครับ log in ทุกวันได้ของนะท่านผู้ชม โอเค เข้าใจละ ปึ๊บ มา อ๋อ ของมาใส่นี้มีการแบบว่าใส่ของเพื่อบวกพลังโจมตีนะ เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนี่คนดู อัปเกรดได้ โอ้โห อัปเกรดเลเวลได้ เอาว่ะ สวยเลยครับ เลือกตัวได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ที่จะเข้าไปต่อสู้นะครับท่านผู้ชม นี่เมื่อกี้นี้เป็นอะไรเอ่ย ไปอันนี้น่าจะเป็น quest นะ main quest นะครับ ใจเริ่มมีอาการก็เจอเธอนานนานมาดิ
师傅，我已经通过。
โอเคเลือกพลังก่อนครับ นี่รอบนี้เราเอา water นะ เอาพลังน้ำมาใช้งานบ้างนะครับ นี่อุ้ยภาพสวยใช้ได้คนดู เอาดิ เอาดิ มาว่าโหหล่อที่เลยครับ เฮ้ย มีคนนี่ผู้เล่นออนไลน์นี่ว่า โอ้เข้ามาลุยกับเพื่อนนะท่านผู้ชมนะอันนี้ มาดิ มาดิ มาได้ มาได้จ๋อ เอาเรื่องจัดคนดูไปลุย สวย โอ้โห มีพลังครับ อันนี้ใช้ได้เลย นี่แน่ นี่แน่ สับโดด สับโดด สวย สวย สับครับ เก็บของหน่อย เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เราเลือกของก่อนนะครับ ที่เราจะใช้ water active passive โอเค water อันนี้แล้วกันนะ ไม่ใช้หมวกกับหมวกคนดู สวย ลงหมวกของก่อนนะครับ อันนี้มันไม่มาเก็บของหรอวะเมื่อกี้นี้ เว้ย นี่เวลเยอะจังวะ เยอะเยอะ สับครับ สับครับ สวย มาดิ skill ก่อน very nice มาดิ มาดิ สวยครับ นี่ มาดิ สับหนึ่ง สับสอง ลุยครับ ตึงตึง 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 นี่แน่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย warp อะไรวะ สวย เข้าไปก่อน เชดโดมันคืออะไรอะคนดู นี่ อ๋อ เราเลือกได้นะครับ ผมเลือกพลังลม ลมปานเข้ามาเพิ่มนะครับ
一路上通灵看到的地界残念，
โอเคเอาของก่อนดิ
到底在指引些什么？
โอเค นี่ เลือกมาเพิ่มนะครับ โอ้ ตัวเราแม่งดาบเรืองแสงเนาะคนดู เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด สวย ไป ลุยครับ สวย สวย โอ้ เพื่อนเราแม่งอะ เพื่อนเราแม่งลุยคนเดียวเลย เอาดิ ดันอันนี้เรามาลง dungeon นะนี่คนดูอย่างเงี้ย
子玉小子，
skill ก่อนครับสวย
你可以我附身之力通灵，
ชื่นนี้ช่วงนี้
说不定能找到一些线索。
มาดิ มาดิ สวยครับเพื่อน โอ้เลือดเราลดจัดเลยว่ะคนดูตอนนี้ เก็บของก่อน Harry cooldown สวยฮะ ไปกันต่อคนดู
是仙师学院的异能者，
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
正好，好好感受这把镰刀的锋芒吧。
สวย skill ก่อนครับ นี่
你的最后一战。
เฮ้ยบอสยักษ์บอสยักษ์มาสวยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย เดชสลบก่อนครับสวยมาดิ โอ้โหโหดคนโหดคนดูสวยสวยอุ้ยเพื่อนเราแม่งโหดจัด skip เลยอันนี้
没想到
เก็บของกันครับ very good very good ไปเข้า warp ครับ teleport ตามเพื่อนก่อนเพื่อนเรานำครับเราตามฮะ <laughs> Take it easy boy
邪魔外道。
skip มาเลยจับ ออกมา โอเค นี่โอ้ยอัปเกรดของเหรอนี่ skill นะครับมีการอัปเกรด skill ได้ด้วย นี่ใช้ skill ใหม่แล้วนะครับนักดาบเรา นี่รูปแบบเกมแม่งใช้ได้เลยว่ะคนดูมีตัวละครเยอะแยะเลยนะนี่โอ้โห
苍龙之力，除秽。
แต่ทำไมมันเสียงมันจีนจ๋าจังเลยวะ
要开
โอเคไป fight ต่อเลยครับคนดู
苍龙之力，除秽降魔。
main plot นี่ chapter 2นะ แสดงว่ามันมีคนมาเล่นกับเราได้ด้วยนะเนี่ยคนดู เอาเรื่องจะจัดเลยอะพี่
才过去短短几个月，
ใจ
没想到平日里热闹非凡的青城小镇，
เริ่มมีอาการก็เจอเธอนานนานเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอด
竟然变成了这样。
ไปเว้ยไปเว้ย
四周的五行元气。
คลิปก่อนสวย ลุยครับอ๋อ thunder เหรอ อุ้ยผมอยากได้สายเดี๋ยวลองสายฟ้าดูนะสายที่เป็นสายฟ้าดู ครับ เฮ้ยรอบนี้เราเล่นคนเดียวนี่ว่า นี่โอ้ยมีอัญเชิญตัวลมมาช่วยอยู่คนดูได้อยู่นะ EOE นี่ แต่มอนมันเริ่มถึกแล้วนะนี่คนดู restore ของกันครับสวย ไปเพื่อน หยอ dash เข้าไปครับสวยสับยาวๆรัวๆฮะ คน skill สวย โอ้ นี่ปิ้ว skill skill รัวๆ skill รัวๆ skill รัวๆ skibidi ดีปอมเงียบเงียบ skibidi ดีอ๋อนายสวย เฉือนเฉือนคนดูเก็บของครับ สวยมา unlock อะไรวะเนี่ย นี่ สวยเอ้ยเราเอาของมาใส่ยังวิเราจะตุยวิเราจะตุย
我感觉好多了。
เกือบตุยคนดูเบียดเลย มาดิ นี่แน่สวยครับสับโดด ทุบโอ้โหโคตรโหดคนดู เอาเหลืองจะจัด นี่สับครับ สับรัวๆฮะสับรัวๆฮะ ชัวชัวชัว Take it easy boy หิวติดหิวก่อนครับ มาดิมาดิ โอ้โหโอ้โหโหดจัดโหดจัดคนดู ติดไฟก่อนครับติดไฟ เอาดิเอาดิ อย่าดิอย่าดิโอ้โหโหดจัดจัดเลยคนดู วาร์ปครับ teleport นี่มาแล้วนะฮะคนดูทีนี้ไปลุยกันต่ออุ้ย อันนี้ Earth Material โอเค Earth Earth Attack อ้าวกดผิดมือไปกดโดนไม่เงย ชิบหายแล้ว รวยเลยคนดูทีนี้ มาดิมาดิ โอ้กดผิดกดผิดคนดู ผมจะเก็บไอ้นั่นมาใช้งานสักหน่อยนะ
有人的气息，但似乎不太对劲。
ตับครับรัวๆ สวย โยนไหมครับ โหตีธรรมดาก็โหดนะนี่คนดูเนี่ย โหตีธรรมดาโหดจัดเลยแหละ นี่อะไรวะคุยก่อน
月食后，魔气包围了青城镇，
สวยได้ของมานะฮะ
所有幸存者已经护送撤离，暗虚的数量仍在不断增多，原因尚未查明，请总部下达撤离命令。
อ๋อ สับครับสับรัวๆ สวยสวยสวย สวยเลยครับพี่สวยเลยครับพี่ ยาวๆเลยครับพี่ ปั๊บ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 นี่ skill ก่อนเลยครับบอกเลย skill ก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
邪魔外道，吃我一招！
มา เย้ได้ของอะไรวะเนี่ย passive โอเค attack เอานี้ละกัน nice ไปตรงไหนต่อครับทีนี้ ฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่ใช่ จะไปได้ไงวะอ๋อนี่เดินอ๋อทะลุมา เอาดิ ได้หมดละครับน้อง เปิดก่อนได้เปรียบโอ้มีดาวกระจายซะด้วย โอ้เปิดตู้ก่อน <coughs> ไหว ได้ของมาเพิ่มครับของเล่นมาเพิ่ม อุ้ยหมดแล้วยากู หมดแล้วยาพรีนะคนดูนะ
这个世界
ไหนบอสวะ
早就没有什么公平可言了，
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอบอสมาแล้ว
只有拥有力量的人
มาไอ้หนุ่ม
才能决定什么是对，什么是错。
จะจัดการแกเอง โอ้โห โอ้โหบอสแม่งตัวโคตรใหญ่คนดู ปั๊บออกมาก่อน โอ้บอสตัวใหญ่เกินนี่ skill ลงครับสวย skill กันครับสวย ลง skill ลง skill ลง skill โอ้ตัวเดียวไหวไหมวะ ยาผมก็หมดแล้วนะคนดูนะ อุ้ยไม่น่าไหวอะนี่คนดู ลดก่อนลดก่อน สวย ตีติดเลือดอยู่ครับคนดูตีติดเลือดอยู่ อ๋อสับครับดูดเลือดนี่แน่โอ้โหไหวเฉยว่ะ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดคนดู ของวันนี้
明明包子店。
มา นี่เปิดของมารับสวย เดี๋ยวลากเก็บให้หมดครับ very good boy ปึ๊บกดออกวาร์ปฮะ ตุกจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกจะจะเรียบร้อยคนดูโคตรตรึง
邪魔外道。
จัดการมาเรียบร้อยนะคนดูนะ nice เอาว่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเกมมือถือที่มีชื่อว่า Arena of Dungeon Challenger นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว Roguelite Action RPG นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสนุกนะท่านผู้ชม ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนี้ในส่วนของมือถือ Android เปิด store ไทยไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า